สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยสูตร แยกนอย วันที่ 2 เดือน 12 ปี 67 นะครับผม สำหรับเมื่อวานนี้ครับผม เมื่อวานนี้เข้านอยเดียวนะเป็นฮานอยพิเศษ <coughs> หวยฮานอยพิเศษนะครับ 6 2 7 แล้วก็ 8 7 เมื่อวานให้ 6 กับ 7 นะครับฟัน 6มาฟันไม่ถูกเลยทุกคน ฟัน 6 มา 7 หน้าจอ 72 เป็นตัวกัน แล้วก็ 87 นะ อยู่ใน 6 คู่อยู่ พิเศษเข้าบนล่าง สำหรับ VIP 72166 นะ เมื่อวานให้ 6 กับ 8 เนาะฟัน 6 นะ ออกมา 66 เจ้า 6 อื่นก็ไม่ได้เนาะ ออกเป็นเลขเบิ้ล เมื่อวานนี้ 3 ตัวเลขนะ ผมให้ 7 ให้ 6 ให้ 1 7 มา 6 มา 1 ก็ มาหมดเลย เฉพาะกิจนะครับ เฉพาะกิจเว็บไม่หมุนเนาะ เดี๋ยวเรามาดูของวันนี้ครับผม ถึงจะเข้าน้อยแต่ก็ยังเข้านะ มาเริ่มจากฮานอยเฉพาะกิจ เฉพาะกิจเมื่อวานนี้ไม่หมุนนะ ก็ยังจะ แล้วก็ตัวเดิมนี่แหละ ตัวเดิมนะครับผม 3 กับ 1 3 กับ 1 นะครับ ก็จะมี 3 7 3 7 3 6 3 5 1 นะครับ 1 7 1 6 แล้วก็ 1 5 ครับผม ตัวกันนะครับก็จะมี 3 4 1 4 3 8 แล้วก็ 1 8 ตัวฟันนะครับเป็นเลข 1 ตัวเน้นก็จะมี ตัวเน้นนะครับผม 1 7 1 6 1 5 แล้วก็ 3 6 นะครับผมสำหรับนอยแรก นอยเฉพาะกิจนะก็จบไปแล้วต่อไปมาดูฮานอย พิเศษ ฮานอยพิเศษนะ พิเศษนะครับผม6กับ5นะ6กับ5นะครับก็จะมี61 68 69 51 58 59ตัวกันนะครับก็จะมี64 54 63แล้วก็53ตัวฟันนะครับเป็นเลข6ตัวเน้นก็จะมี ตัวเน้นนะครับผม61 68 69แล้วก็51ครับผม สำหรับพิเศษนะครับผมนะพิเศษก็จบไปแล้ว ต่อไปมาดูฮานอยปกติครับผม ปกติก็นี่เลยทุกคน6กับ5นะ6กับ5นะครับก็จะมี61 68 64 51 58แล้วก็54ตัวกันนะครับก็จะมี67 57 67 57นะ6 9นะ69แล้วก็63นะ ตัวฟันนะครับนี่เลย6วันนี้6มาแน่นอนครับผมก็จะมี61 68 64แล้วก็51นะ61 68 64 51นะครับผม สำหรับปกตินะครับผมนะก็ได้เท่านี้ มีเท่านี้ครับผมต่อไปก็จะเป็นหวยฮานอย หวยฮานอย VIP ครับผม VIP นะครับเด่นวันนี้ก็นี่เลย นี่เลย5กับ6 53ฮานอยวันนี้5กับ6มีไม้เห็นอย่างแน่นอน ก็จะมี51 52 53 61 62แล้วก็63ตัวกันนะครับก็จะมี58 68 57แล้วก็54สำหรับ VIP นะผมคิดว่า5มากกว่า คิดว่า5นะครับก็จะมี51 52 53 61 51 52 53แล้วก็61นะครับผม ก็จบไปแล้วครับผมสำหรับฮานอยสูตรแยกน้อยนะ5กับ6วันนี้ ต่อไปก็จะเป็นตัวเลขนะครับผม3ตัวเลขวันนี้ก็จะมีเลข5ครับผม เลข6แล้วก็เลข1นี่แหละ5 6 1มีไม้เห็นอย่างแน่นอนเลย แน่นอนครับผมนะ พี่ๆท่านได้ตัวเด่นอยู่แล้วเอามาจับคู่กันได้เลย5 6 1 3ฮานอยพิเศษปกติ แล้วก็ VIP 561 ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับนะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ